สวัสดีจ้า ผู้ชื่อน้องน้ำ มาลองออกกาย
ออกกำลังกาย
ก็ไทยคือ
โอ้มื้อนี้สิพาออกกำลังกาย
แมน
ท่าแรกเนี่ยวอร์มก่อนเตี่ย
เออ
เออ เอา
2 3 4 5 6 7
น้องแหนมออกซุมื้อบ่นี่
8 9
โอ้ผู้ใดบอกให้โอ้
10 1 2 3 4 5 6 7
บ่ส่วนยายหนูออกกำลังกายนำติ
7 8 9 10
บอกค่ะเราเมื่อยเมียกินข้าวผัดมาสองกล่องแม่ละค่ะ
2 5
ท่าวอร์มติท่าเนี่ย
7 8 9 10
อี
11
น้องแหนมมีจักท่าออกกำลังกายจักท่า
12 ก็ไม่แน่
เอิ้นชื่อให้ถูกแหน่ลูกน้ำมีท่าออกกำลังกายจักท่า ท่าหยังนี่
10
เอานับบ่เฮ้ยจั่งใด
1 เดี๋ยว 3 4 5 6 7 8 9 10
ท่านมีผู้เปิดบัญชีให้เนาะ ยายหนูสิเปิดบัญชีให้ว่าซั่นน้องแหนมเอาบ่
เอาจุดตัว
เอาอยู่ตัว
1 2 3
บริจาคไปจัก10 บาท
4 5เฮ้ย นี่ไงวะพังเนี่ย
ยายหนูบ่ฟังหยังเนาะ เพิ่นออกกำลังกายอยู่ยายหนูก็บ่ฟังหยัง
โอ้ยนอนมึงนอนไหนตัวถูก เออ 5 2
ท่าสอง
5 3 มึง5 2
ท่าสาม ท่าสาม
โอ้ เอาสักเอากัน
เพิ่นก็ออกยามมื้อเช้าซั่นดอก หือทุกเที่ยนั่นมาฮอดนี่แวะยายหนูพายายหนูออกกำลังกายติทุกเที่ย โอ้ยยายบ่นบ่เห็นเนาะ บ่เอิ้นยายบ่นไปออกนำแหน่ อันนี้รถหยังนี่
ฮะ
รถต้นขาเตี่ย อ้าว
สามเที่ยว
เออสามเที่ย นับไปแง่ง
โอ้ยเดี๋ยวบอกดู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หนึ่ง สอง สามเตะ ห้า หก เจ็ด แปด สอง แปดเก้า10แล้ว
จบแล้ว โอ้สมพ่อหุ่นดีเป็นตาข้าเจ้าเอาน้ำอยู่ตัวล่ะท่าออกกำลังกาย
หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้า10เนี่ย
จบแล้ว
เป็นไง หนึ่งโอ้ยเอา
ท่าที่เท่าใดนี่
หนึ่ง สองหาสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโอ้ เอาไป ห้า หก เจ็ด แปด เก้า10
อืม
ให้ค่าอย่าง
อีกท่าใดอีก
หกห้า
อีกท่าใดบัดนี้
ห้า
ท่าห้าเอา
เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า10 ตับเจ็ด
ท่าที่เจ็ด นับจักเที่ย นับ โอ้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 ส่งแตกดวง เอาท่าที่ใดก่อนนี่
แปด
ท่าที่แปดเอาเฮียงไหน
มันลงลงเนี่ย
อ๋อ นับน้ำบอลนี่
ขอเรียกว่า
เออ
ขอเรียกได้ป่ะ
โรงพยาบาลคุณหมอเลยว่า กลับบ้านต้องไปออกกำลังกาย
ครับน้ำไปอีกน้ำกินน้ำอยากชอลอย
อย่าไทรอยด์เอาน้องแหนมเป็นไทรอยด์น้องน้ำเป็นไทรอยด์ติ
แม่น
โอ้กินยาบ่ทุกมื้อนี่
ซีดอซุปตัวไปเลย
ตลอดปี
แม่น
แล้วก็ให้คุณหมอให้กินผัก
กินปฏินะ
กินผักกินยาแล้วก็กิน แล้วก็ออกกำลังกาย
อ๋ออันนี้ไหม
อันใด
พักอื่นเลย
ผักอีหยังเนี่ย
พัก อ๋อที่ออกเยอะ
ผัก
ออกเยอะ
คิดออกแล้วมีผักหยังแหน่
พัด กะลาปี
กะหล่ำปี
ทับปะแตง
อืม
ทับมะกอก มะกอกอันนี้
อืม
ส้ม
ส้ม
เป็นมันใหญ่
อืม
ปันเน่า
น้ำ
ทับ น้ำได้
ลำไย
ไม่กิน
ลำไยไม่กิน
น้ำบัวตื้อ
อืม ลำไยห้ามกิน
ครับ
อืม
อันนั้นใส่เสื้อหนังกินสิงโด
อืม
อย่ามา เนี่ยอันพักเนี่ย
ผักหยัง ผักกระเดาแต่
เออ
กระเดา
กระเดา กินอยู่ เฮ้ยกินอยู่ เอ้า
เอา
สวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะตัว แล้วแล้ว
แล้วแล้วเด้อ
ให้เพิ่นเฮ็ดตามบ่
เฮ็ดตาม
เฮ็ดตามแบบ เฮ็ด
บ่ปะ
โอ้ เฮ็ดตามแบบใด
บ่ปะ
ออกกำลังกายแต่
แม่น ออกกายแล้ว หายแล้ว 60 วิ
เออ ท่าแรก ท่า
60 วิ
เออ
ป่ะ 60 วิ
60 วิ
แม่น
ท่าสอง
สาม สี่
สาม สี่
แต่คือ
เฮ็ดแล้ว หนึ่ง ออกกำลังกายคือน้องแหนมแล้วสิผอมคือน้องแหนมแม่นบ่
ออกซุมื้อ
ออกซุมื้อ
แม่น แต่เดี๋ยวพี่เอ๋
ฝากกดไลค์กดแชร์น้องแหนมเนี่ยเด้อ
น้องแหนม
โอ้ ลืม โอ้ย ลืมแต่ซื่อ ฝากกดไลค์กดแชร์ไผก่อ
ลูกน้ำ
ลูกน้ำ ฝากกดแชร์ กดแชร์ลูกน้ำเนี่ยเด้อ ไผอยากสุขภาพร่างกายแข็งแรง
บอกเจ้าอ่ะ
ก็ออกกำลังกายคือน้องลูกน้ำ
อันบอกผู้ชายอ่ะ
ว่า
ผู้ชายเบิ่งเฟซบุ๊กเด้อ
โอ้ ติ บอกผู้ชายเบิ่งยูทูบ
บ่แม่นยูทูบ
เบิ่งหยัง
เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊ก
กับยูทูบ
อ๋อ
สองอย่าง แต่เด้อ ยูทูบ บ๊ายบาย ยูทูบ
เอาคือเฮ็ด